สวัสดีจ้า มาพ้อกับครัวบุญมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ มื้อนี้แม่ครัวมีเมนูมานำเสนอคือกันเลยจ้า นั่นก็คือแกงเขียวหวานไก่ ใส่ติใส่ตีนไก่ใส่อ่าเนื้อไก่แล้วก็ใส่เลือดด้วยจ้า อันนี้เป็นเมนูของยาก็คือ ปลาทับทิมทอดน้ำปลาพู้นแหล้ว เดี๋ยวเรามากินกันเลยจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวสิกินอวดอยู่เด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีอีกรอบนึงนะจ้า มื้อนี้แม่ครัวเฮ็ดขนมจีนนะจ้า ขนมจีน อ่า แกงเขียวหวาน บ่ได้เฮ็ดขนมจีนนะจ้า เฮ็ดแกงเขียวหวานกินกับขนมจีน ใส่เลือดใส่เนี่ยนะจ้า บ่ได้บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าขั้นตอนในการเฮ็ดเราก็เฮ็ดคือเราเฮ็ดทั่วไปอะจ้า แต่ว่าเราเอาตีนไก่ไปต้มก่อนนะจ้า กับเลือดเอาไปต้มก่อน แล้วจั่งเอามาแกง มีความต้องการขนมจีนอย่างสูง กินอวดอยู่หน่อยหนึ่ง พู้นแหล้วจ้า คนเป็นจั่งใดแหน่น้อ แม่ครัวไปฉีดวัคซีนมา เมื่อยแอ้แล้จ้า เมื่อยแรงเด้อ ขอบอกเลยจ้ะ ตอนไปฉีดวัคซีนน่ะ ตอนสิฉีดอะ ใจเต้นตึ๊บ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  ไผว่าบ่ตื่นเต้นเด้อ ตื่นเต้นคักค่ะ ตื่นเต้นอีหลี ตอนเข้าไปนี่ ไผว่าบ่ตื่นเต้นเด้อ ตื่นเต้นคักจ้า แต่ก็ผ่านมาได้สองสามมื้อแล้วจ้ะ สามมื้อ สามมื้อหรือสี่มื้อนะ สามมื้อสี่มื้อ พี่สาวว่าอย่าเพิ่งกินกะทิเด้อ แต่โอ้ยอดบ่ไหว อยากกินแรงจ้า นี่ แกงเขียวหวานขนมจีนของเรา ขาดบ่ได้เลยจ้ะ แม่ครัวมักแท้คัก นั่นก็คือ นี่ล่ะจ้านี่ ตีนไก่อะจ้านี่ ใส่เข้าไป ยามบ่ได้กินนำเฮ็ดเผ็ดได้จ้านี่ เฮ็ดเผ็ดสุดยอดเลย พอตะแกงออกมาร้อนๆนี่เลยจ้านี่ อืม ต้องขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนบ้าน ขอบคุณพี่สาวเพิ่นพร้อมจ้า ฉีดมาแล้วก็เออ มื้อนี้ มื้อนี้แบบสำบายตัวแล้วจ้า สำบายตัวว่ารู้สึกว่าสำบายตัวเลยล่ะ สิบ่กินอวดโดนดอกย้านคนอยากนำแซ่บจ้าเฮ็ดหยังกินเองแซ่บทุกอย่าง แล้วก็สิหาว่าเออแม่ครัวญ้องเจ้าของมันบ่แม่นจั่งซั้นแซ่บไผแซ่บมัน <laughs> มันบ่แม่นจั่งซั้นอ่าลางคนก็บอกว่า อั่นผมบ่เบิ่งดอกเพราะว่าผมก็เฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่แล้วนะแม่ครัวก็รู้ว่าเฮ็ดกับข้าวเป็นกดติดตามให้แหน่เด้อจ้าบ่เบิ่งก็ได้ <laughs> คันห่าหลงๆเข้ามาเบิ่งก็ได้เนาะอืมสมกับอยากวันแม่ที่ผ่านมาก็โอ้ยคิดฮอดแม่อยู่บ้านนอกพู้นจ้าป้าใสเพิ่นว่าวันแม่มันก็เหมือนทุกวันนั่นแหละก็เลยว่าทุกวันมันเหมือนยังไงอะลูกก็รักแม่เหมือนเดิมเพิ่นว่าอื้อหือดู <laughs> แรงใจสำคัญของอีแม่บ่กินอวดโดนแล้วจ้ามื้อนี้มาอวดกับข้าวซื่อห่าหมู่อยากนำแกงเขียวหวาน คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะจ้าขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดปลอดภัยสุขภาพปลอดภัยปลอดภัยจากทุกโรคนะจ้าเว้าบ่ชัดคนลิ้นไก่สั่นนี่จ้าแต่มันก็อยากเว้านี่เนาะคิดฮอดเด้อทุกคนคิดฮอดบ้านแรงแรงขอทุกคนสุขขอให้พ่อแม่และก็แม่มีสุขภาพแข็งแรงกับทุกๆคนพร้อมจ้ามีสุขภาพแข็งแรงนะจ้าเนาะคลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าสวัสดีจ้า